Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ กลับพบกับผมกันอีกแล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับไม่ได้เจอกันตั้ง หนึ่งเดือนเลยนะครับทุกคน <laughs> วันนี้เนี่ยผมก็ไปเจอ map ที่พอจะมาเล่นฆ่าเวลาได้นะครับ ซึ่งไอ้ map นี้เนี่ยก็คือ Rogue Demon ใช่แล้วทุกคน map มันมีชื่อว่า Rogue Demon แถมหน้าปกมันเนี่ย ยังคล้ายๆ Roguelite ด้วยนะครับเหมือนว่าเขาจะตั้งใจทำนั่นแหละไอ้ map นี้เนี่ยก็จะเป็น map Demon Slayer นะครับซึ่งผมลองเข้าไปเล่นดูแล้วไอ้ map นี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแนว Battleground นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแบบ roguelite อะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ใช่นะครับทุกคน เหมือนกับว่า map นี้เนี่ยมันจะเป็น map ที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกพลังอะไรก็ได้นะแล้วก็เออสู้กันเนี่ย มันมีแค่นั้นนะครับแต่ว่า จากที่ผมลองเล่นไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสนุกอยู่นะไอ้ map นี้เนี่ย แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย Early Access เกมมันก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอครับจะมี Early Access ทำไมอีกอันนี้ก็ไม่รู้นะหรือตอนนี้มันแค่ test อยู่อะไหนตรงนี้แหละตรงนี้จะเป็นที่เอาพลังนะที่ผมบอก อันนี้พลังของอะไรเนี่ย Arrow พลังของไอปีศาจ Arrow นะไอตัวธนูอะเออ ไอสามคนนี้อะไรเนี่ยสมัครได้ว่ากูตีคนหนึ่งแม่งลุมแน่เลย นี่เหรอ มีปัญหาเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมันกดตัว G ชาร์จปานได้ด้วยนะครับถึงจะเป็นปีศาจก็ยังชาร์จปานได้อย่างโหดเลย อืม นี่แล้ว นี่แล้วไม่โดนอีกอืม อืมแปลกว่าเขาไม่ลุมผมได้ไงเนี่ยเออ เอ้ย ใจเย็นดิเพื่อน มาดิมาดิไอ้นี่มันเก๊กโชว์สาวปะเนี่ยเฮ้ย แต่งตัวเหมือนกันเลยเนี่ยหืม หืม ไอ้หนุ่มมากับสาวเหรอมากับสาวเหรอฮะ มากับสาวเหรอโดย infinite combo นะโดย infinite combo นะเชี่ยอะไรเนี่ย เออเออ เออเออ มันโดน damage หรือเปล่าครับตีกันประมาณนี้เอ้ยก็โดนอยู่เนี่ยมาเออเขาน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับ ใกล้ตายยังใกล้ตายยังเดี๋ยวตายแล้วกิบต่อหน้าเลยดูดิมันจะไปช่วยป่ะ <laughs> อืมอืมเอ้ย อะไรเนี่ย เอาแล้ว ไอ้ผู้หญิงข้างผู้หญิงข้างข้างเหรอ ข้างเหรออืม เพื่อนเขาตายแล้วนะครับเพื่อนตายแล้วโอ้เฮ้ยอันนี้มันสายฟ้าเนี่ยว่ะสายฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอนี่เรา เจอ Arrow Demon อืม มาดิมาดิ อืม เฮ้ย ไม่โดนอีกเออเติบกากเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยนะว่าพลังของเอโลเดมอนมันทำอะไรได้เนี่ย ดูกันเฮ้ย skill สามทำอะไรได้ บล็อกทำไม อ๋อ ดันออกนะ สู้กลับมาดิ สู้กลับดิ สู้กลับดิ เฮ้ย skill เนี้ยแม่งจับล็อกนี่หว่า คนนี้เขาไม่สู้อ่ะทำไมเขาไม่สู้เนี่ย เขาไม่สู้กับผมแล้วนะ งั้นผมก็จะบูลลี่เขาแล้วกัน ไม่สู้เหรอ ไม่สู้เหรอเฮ้ย เคาน์เตอร์เหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย
A few moments later.
Hello, motherfucker.
เฮ้ย นั่นแหละ <laughs> เชียเนี่ย เบคอน เบคอน เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว มันแฮกเหรอ อืมเฮ้ย อะไรอะ เบคอน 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 เบคอนเหรอฮะ เบคอนจะเปลี่ยนพลังเหรออืมเอาเฮ้ย นี่อะไร <laughs> ตายแล้ว เออ ไอพวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ย มาแล้ว นี่เรานี่เรา นี่เรา อาคาสะอืม อืม อาคาสะมาแล้ว เฮ้ย เหมือนไอ้พวกนี้มันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะเล่นแม่ง อืมไอแมว อ้าว เอ๊ะตายแล้วเนี่ยว่ากิบแม่งเลย นี่อะไรช่วยไม่ได้ด้วย ทำไมตอนโดนกิบแล้วแม่งแคนเซิลไม่ได้ <laughs> อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย นี่เรา นี่โดนแอร์ไทนี่เรานี่เรา เฮ้ย ไอ้ท่าสกีมนี่ทำอะไรได้วะครับ เออมันทำอะไรไม่ได้ทำไมมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย หมัดปืนกล อืม เจอหมัดโกมุโกมุโนเข้าไปเป็นไงล่ะเฮ้ย อุ้ย เดินเพื่อนตัวเองโอ้มันไม่ใช่เพื่อนกันด้วยว่ะ วันนี้ ปูม เฮ้ยนี่จะเอาเหรอ หืม บล็อกทำไม บล็อกทำไมหืม นี่ไงแหละทำไรทำไร <laughs> เออเฮ้ย อืมอืม นี่เรา เจอหมัดปืนกลเข้าไป ทำไมกูบินได้เนี่ย อืมอืมอืม นี่เรา ตาย ยังไม่ตายเหรอ เออ อืมอืมทำไมมันไม่ตายสักทีวะ ทำลาย นี่อะไร อาคาสะชั้นหนึ่งอันนี้พลังของใครเนี่ยอ๋อ ปานเสียง โหดอยู่นะอันนี้ผมเคยใช้อยู่ มันน่าจะโหดที่สุดในของ Demon Slayer แล้วมั้งเนี่ยเออ ไม่แน่ใจนะ เซิร์ฟเดิมป่าวะเนี่ยไอ้พวกนี้มันดูคุ้นๆเฮ้ย มาแล้วมาล้างแค้นไอ้นี่มันเคยฆ่าผม มาล้างแค้นเฮ้ย นี่ไงล่ะ ผมมันตีหลังได้ นี่เราเอาไม่โดนเอ้ยเอานี่ไปกินเอานี่ไปกินปูมมาดูกันว่าใครจะเป็นปานเสียงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันชอบมีคนเข้ามายุ่งว่ะ จะมายุ่งทำไมคนเขากำลังตัดสินอยู่ ใครจะเป็นปานเสียงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ขอร้องอย่าเข้ามายุ่งได้โปรดเฮ้ย มันเพื่อนกันจริงด้วยนะมันลุมแล้วเนี่ยลุมหมอลุมหมอทำไมกูตีไม่โดน <laughs> นี่อะไร อืม ทำไร เฮ้ย เมื่อกี้มันทำอะไรมันตีผมได้ไงผมต้องจัดการนี่ให้ได้ มันน่าจะตายแล้วเหมือนกันเพราะตอนนี้เพื่อนมันกำลัง ถ่วงเวลาไว้ให้มันอยู่นะครับ เฮ้ย นี่ไงเราปูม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 เอ้ย อืมไม่โดน เฮ้ย เอ้ยปานไฟวาร์ปได้นะไม่โคตรขี้ลมเลยผมเปลี่ยนพลังก่อนตอนนั้นอะไรวะน่ะ เขามารวมตัวอะไรกันตรงนี้เอ้ยนี่มันเพื่อนรักผมเนี่ยว่ะ หยิบไม่ได้ นี่นะเพื่อนรักเพื่อนรักผม อู้อู้ อะไรอะไรเฮ้ย ไม่รู้มันบล็อกได้หรือเปล่านะนี่อะไร อืมอืมอืมอุ้ย โอ้ยตะกิวเชนี่ โอ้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 ไม่ โอ้ทำไมมันแรงอย่างนี้ ถ้าไม่ตาย เอ้ยมันจะมันจะขึ้นทำไรทำไรเอ้ย ไม่ โอกาสหนึ่งเดียวที่กูจะได้คอมโบ เออ ไอคนนี้มันต้องโดนผมจัดการนะมองหน้าทำไม มองหน้าทำไมอุ้ย <laughs> ตกใจหมด อืม อืมอืม เอานี่ไปกินนี่แล้วโดนเปล่าวะเนี่ยไม่โดนนะหว่าแล้วนี่อะไรเนี่ยทำอะไรมึงทำอะไร เฮ้ย ผมโดนระเบิด ขอโทษครับ เอาจริงแล้วจะกระโดดหนีไปไหนแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่มันจะหนีแล้ว อืมอืมนี่แหละ มาดิ <laughs> โดนเหมือนเดิมเป๊ะแล้วมันตายแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ก็เป็นไงบ้างทุกคนนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ว่างนะครับ ก็เลย มาหาอะไรทำคลิปดูนะครับ ซึ่ง ก็ ไอ้แบบนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ค่าเวลาได้ดีนะ อย่างที่เห็น คลิปนี้ก็น่าจะจบลงไปเท่านี้นะทุกคน เจอกันใหม่หลังครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเกมอะไรนะก็สามารถบอกเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมก็จะมาลงคลิปให้ดูอีกแล้วกันนะครับทุกคน เจอกันใหม่วันหลังครับ สวัสดีครับ